เก็บกระเป๋าแล้วตามเจนมาที่จังหวัดสมุทรสงครามมีอะไรน่าเที่ยว พบกับโฮมสเตย์ที่ต้องตะลึงกับบรรยากาศและบริการที่เหนือความคาดหมาย ที่เรือนริมเลโฮมสเตย์บรรยากาศก็ดีที่ต้องไปสัมผัสสักครั้ง เน้นประสบการณ์ที่พิเศษและไม่เหมือนใคร ใกล้ชิดกับธรรมชาติ ที่พักแบบเป็นส่วนตัว แล้วเวลากิจกรรมก็มาถึง ไปลุยกันเลยค่ะทุกคน นั่งเรือจากปากอ่าวเข้าไปกลางทะเล ในระหว่างร่องเรือไปแวะดูฟาร์มหอยนางรม ไปต่อกันด้วยป่าชายเลนที่สุดลูกหูลูกตาเจนเองก็แวะปลูกป่าซะหน่อย ปลูกไปก็ลุ้นไปทั้งสนุกทั้งฮาสำหรับกิจกรรมที่เห็นนะคะ เป็นของโฮมสเตย์ที่จัดให้เราได้สัมผัสกับธรรมชาติและความรู้ใหม่ๆ เสร็จกิจกรรมแล้วก็ไปรออาหารเย็นกันได้เลย นี่ค่ะ อาหารมาแล้ว เมนูที่เห็นนี้ทางร้านจัดมาให้เป็นกุ้งอบเกลือ ใบชะครามราดกะทิแล้วก็ปูนึ่ง ตามมาติดๆกับหอยแมลงภู่นึ่งแล้วก็ปลาทูทอด ซดน้ำร้อนๆกับต้มยำปลากระพง มีหอยแครงลวกตัวใหญ่ๆ แล้วก็กุ้งด้วย ส่วนความสดไม่ต้องพูดถึงประหนึ่งดึงมาจากในทะเล ที่เสิร์ฟมาพร้อมกับน้ำจิ้มรสจัดจ้าน น้ำจิ้มซีฟู้ดแสนอร่อย ถ้าใครสนใจกิจกรรมดีๆแบบนี้สามารถโทรจองได้ และขับรถมาจอดที่ท่าเรือ เรือนริมเลโฮมสเตย์คลองโคลน ปักหมุดที่จังหวัดสมุทรสงคราม ทั้งอาหารและห้องพักบริการที่เป็นกันเองสุดๆ ส่วนตอนเช้านั้นจะมีข้าวต้มร้อนๆมาเสิร์ฟให้หน้าโฮมสเตย์เลย เก็บบรรยากาศไว้ในความทรงจำแวะเลย อร่อย